สวัสดีครับพี่น้องชาวไก่ชนนะครับ วันนี้ผมก็ จะเอาไก่ใหม่มาอาบน้ำแล้วก็จะ ขังสุ่งไว้นะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำคือเราต้องอาบน้ำไก่นะครับเมื่อเรา จับมาจากในฝูงอะไรเงี้ยในเล้านะครับ เพราะว่า
Oh no.
ไก่มันจะมีแบบกลิ่นของไก่นะครับมันจะเหม็นนะครับผมกลิ่นคาวของไก่นะครับ เราก็จะใช้แชมพูนะครับที่เรา จะอาบน้ำไก่นะครับเพื่อที่ไก่ใหม่นะครับมันจะอาบน้ำ ให้มันเปียกยากนะครับ เวลาจะทำให้มันเปียกคือมันยากมากนะครับเพราะว่าขนมันหนานะครับ ขนมันหนา แล้วก็จะอาบน้ำไก่นะครับ เพื่อที่ครั้งต่อไปเราจะได้อาบน้ำ เปียกได้ง่ายๆอะไรแบบนี้ด้วยนะครับแล้วเราดับกลิ่นคาวอะไรงี้ด้วยนะครับกลิ่นของไก่นะครับมันจะมี ไก่จะมีกลิ่นคาวของมันเฉพาะไก่ของมันมันก็มีกลิ่นคาวนะครับ มีไก่โดยเฉพาะนะครับไก่นะครับเมื่อเราแยกมาจากฝูงนะครับในเล้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็วันนี้จะมาอาบน้ำนะครับ เพื่อที่ จะได้เตรียมพร้อมในการที่จะขังสุ่มนะครับผม ก็ตัวนี้ก็ไก่เราประกอยนะครับของผม โซมันได้อยู่นะครับ ก็ตัวนี้2 โล 3นะครับ2 โล 3เราสามารถใช้ถุง คั่วไว้สองด้านก็ได้นะครับแต่ผมยังไม่ใช้นะครับ รอบนี้นะครับ เราจะอาบน้ำไก่นะให้มาเปียกๆเลยนะครับ ขนปีกเปียกไม่เป็นไรนะครับแต่แค่เราไม่ต้องไปถูมันไม่ต้องไปทำอะไรมาแค่นั้นเองครับ ก็ไม่เป็นไรครับอาบน้ำไปเลย เราไม่ต้องไปโดน จากหน้าอกขึ้นไปอย่าไปโดนนะครับอย่าใช้นะครับ เราจะใช้จากหน้าอกลงไปนะครับ ไก่ใหม่จะดิ้นหน่อยนะครับไก่ใหม่ครับตัวนี้ บางคนก็ว่าโดนปีกอะไรไม่ได้นะครับน้ำโดนไม่เป็นไรครับขอแค่เรา อย่าไป จับหรืออย่าไปโดนขนอย่าไปโดนปีกมันแค่นั้นเองครับ ล้างให้มันสะอาดเลยครับ ขอนะครับอย่าไปถูมันเปียกน้ำไม่เป็นไรถ้าเราไม่ไปแตะต้องมันนะครับ สำหรับไก่ใหม่นะครับนี่จะได้หอมๆด้วยครับ ล้างให้มันสะอาดนะครับ เพราะว่าบางทีมันมีขี้กากขี้อะไรอย่างงี้ด้วยนะไก่ใหม่นะครับมัน เจ็บเปียกยาก ฮัลโหล โอเคครับวันนี้ก็ขอเพียงแค่นี้นะครับ เรามาอาบน้ำให้ดูสำหรับคนที่จับไก่มาใหม่จากฝูงนะครับ เราก็สามารถอาบน้ำด้วยแชมพูได้นะครับ สบู่เหลวอย่างเดียวนะครับห้ามใช้สบู่ก้อนนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะติดผิวหนังอะไรอย่างนี้นะครับ ก็วันนี้ก็เรามาให้ดูแค่นี้นะครับ ก็วันนี้ลาแล้วนะครับสวัสดีครับ